สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับกิ่งค่ะ เป็นที่ปรึกษาการขายอีซูซุนครหลวงสาขาธัญบุรีคลองสิบค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะกิ่งจะพาชมในรุ่นของ Mu-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate คันนี้กันเลยนะคะ ราคารถค่ะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันเลยดีกว่านะคะ กระจังหน้าค่ะจะเป็นแบบโครเมียมตัดด้วยสีดำเงา ไฟหน้าจะเป็น Bright แอล อี ดี Projector ปรับระดับสูงต่ำได้ และมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก แอล อี ดี ค่ะ จากโรงงานเลยนะคะ ดีไซน์ของเขาที่ออกแบบมาค่ะ จะเป็นอารมณ์เหมือนทรงสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะดุเข้ม แล้วก็ทะมัดทะแมงมากๆเลยค่ะ คันนี้จะเป็น หนึ่งจุดเก้า ซีซี นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรค่ะ ล้อแม็กจะเป็นล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ จะเป็นลายใหม่ของ สองพันยี่สิบสาม นะคะ ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลย ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกมองข้าง และกระจกมองข้างเป็นปรับไฟฟ้านะคะ จะมีบันไดข้างมาให้แล้วค่ะ เพื่อสะดวกในการขึ้นลง ในส่วนของการเปิดฝาถังน้ำมันนะคะ แค่ปลดล็อกเท่านั้นค่ะ และกดไปที่ฝาถังได้เลย น้ำมันนะคะสามารถเติมดีเซลทุกชนิดได้เลยค่ะ รองรับ บี เจ็ด บี สิบ บี ยี่สิบ ค่ะ มาต่อกันที่ด้านท้ายของตัว Mu-X กันเลยนะคะ ในรุ่นของ Ultimate อะค่ะ ตั้งแต่ Elegant Ultimate เขาจะให้ฝาท้ายแบบไฟฟ้าที่มาพร้อมกับระบบ Step Sensor ค่ะ Step Sensor คืออะไร Step Sensor คือการทำจังหวะเดินเข้าและเดินออก ฝาท้ายก็จะเปิดให้แบบนี้เลยค่ะ สะดวกสบายและไม่เสียการทรงตัวแน่นอนค่ะ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องเก็บชุดแม่แรงนะคะ ด้านหลังของเราอะค่ะ ก็จะมีไฟมาให้ด้วยนะคะ พร้อมกับปลั๊กไฟค่ะ ในส่วนของเบาะนะคะ สามารถพับเป็นแนวราบแบบนี้ได้เลยค่ะ สามารถวางของได้ค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลยนะคะ ง่ายต่อการใช้งานไปเลยค่ะ สำหรับตัว Mu-X ของเรา ในส่วนของการปิดฝาท้ายก็เช่นกันนะคะ สามารถทำได้หลายวิธีมากๆเลย กิ่งทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้สามารถรับชมกันได้เลยนะคะ ว่ามีวิธีไหนบ้างในการเปิดปิดฝาท้าย เซ็นเซอร์จะมีด้วยกันอยู่ แปด จุด และเรดาร์อีก สอง ตำแหน่งนะคะ มีระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตาตรงกระจกมองข้าง และในตัว Mu-X ของเราอะค่ะ จะเป็นแบบ Push Start นะคะ กุญแจจะเป็นกุญแจแบบ Genius Entry กดที่ปุ่มนะคะ ก็สามารถเข้ารถได้เลยค่ะ โดยไม่ต้องใช้กุญแจไข แผงประตูเป็นการปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ แผงประตูคอนโซลนะคะ จะมีการหุ้มหนังด้วยสีน้ำตาลเข้มเกือบทั้งหมดเลยค่ะ แอร์จะเป็นแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวา หน้าจอจะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว รองรับระบบ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สาย และปุ่มด้านซ้ายมือจะเป็นการควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย สามารถลดเสียงเพิ่มเสียงและรับโทรศัพท์ที่พวงมาลัยได้เลยค่ะ และขวามือจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน จะเป็นการตั้งค่าความเร็วรถโดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่ง รถก็จะขับตามคันข้างหน้าค่ะ และสามารถเล่นเกียร์ที่พวงมาลัยได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญพิเศษสุดๆสำหรับตัว Mu-X ตัวท็อปของเราอะค่ะ จะเป็นระบบ เอ ดี เอ เอส ที่ช่วยในเรื่องของระบบความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่มากยิ่งขึ้นค่ะ ระบบ เอ ดี เอ เอส นะคะจะทำงานควบคู่กับกล้องคู่หน้า สอง จุด และเซ็นเซอร์ แปด จุดรอบคัน พร้อมกับเรดาร์อีก สอง ตำแหน่งค่ะ จะเป็นระบบความปลอดภัยชั้นสูง ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวกิ่งจะทำคลิปแยกต่างหากให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อในเรื่องของเบาะกันดีกว่านะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนัง Coolmax เลยค่ะ จะเป็นการปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ แอร์แบ็กจะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ หก ลูกนะคะ ถุงลมอะค่ะจะอยู่คู่หน้าด้านข้าง แล้วก็จะมีม่านถุงลมค่ะ เดี๋ยวกิ่งจะพาไปชมตอนที่สองและตอนที่สามกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านหลังเราก็สามารถพับเบาะเป็นแนวราบเรียบแบบนี้ได้เลยนะคะ ขึ้นชื่อว่าตัว Mu-X เป็นรถอเนกประสงค์ เป็นรถครอบครัว สามารถใช้สอยได้ค่อนข้างคุ้มมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญจะมีปลั๊กไฟบ้าน หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์ค่ะ และมีช่องเสียบ ยู เอส บี ด้วยค่ะ มีที่เก็บแว่น มีไฟส่องสว่าง และมีแอร์หลังตอนที่สองและตอนที่สาม ไม่ร้อนแน่นอนค่ะ เบาะสามารถปรับเอนได้ทั้งแถวสองและแถวสามเลยนะคะ เดินทางไกลไม่ต้องห่วงเลย ให้ความสบายทั้งคนนั่งและก็คนขับมากๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรุ่นตัวท็อป หนึ่งจุดเก้า Ultimate คันนี้ ให้ทั้งความเรียบหรูดูแพง ดูมีสไตล์ ทรงสปอร์ต แถมประโยชน์การใช้งานก็ค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถทักมาสอบถามกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวกิ่งจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาก็ได้นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยค่ะ แล้วใครที่อยากดูรุ่นไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวกิ่งจะทำคลิปมาให้ชมเรื่อยๆนะคะ ฝากกดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ